ตัวเบาะนั่งหลังซ้ายขวาไม่มีลูกค้าพิจารณาตามที่เจ้าหน้าที่ของเราไปก็ให้ชมได้ Auto Safety Care Plus มีมาให้ค่ะ ราคา 720,000 บาท
เรียนเชิญได้
มาจากราคาเปิดราคาได้เลย
สนใจไหมคะนลาน
รถแจ้งจบเป็นรถป้ายฟ้านะคะรถจบเป็นรถป้ายฟ้านะ
ใช่แล้วค่ะ
มาจากเปิดราคาได้
ราคานี้รับไปค่ะ
ยืนยันราคาได้เลย
720,000 บาท
มีท่านใดเปิดรับราคาไหม
นลานได้ชมและรับไปเลยไหมคะ
มาเลยค่ะลูกค้าจ๋า
ยกมือชู wristband ได้
ใช่แล้วค่ะ ชมพิจารณาตรวจสอบแล้วรับไปค่ะ รับได้เปิดได้
ในราคา 720,000ราคานี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่แผนกล้องให้แล้วนะคะ ในตำแหน่งที่เบาะนั่งแถวหลังสุดซ้ายและขวาไม่มีน้ำ
ใช่แล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ผ่านกล้องให้ชมแล้วหากรับที่นาราคาได้ที่นาราคา 720,000 บาท
ดูชมแล้วมาราคาหน้าลานยกมือชู wristband เลยค่ะ
นาราชมอยู่นะ วันนี้ตัดสินใจรับยืนยันราคาได
ออน้ไลน์ bid ราคาเข้ามาได้
รับไปเลยไหมคะลูกค้าจ๋า 720,000 นาราเปิดราคาแล้วมากกว่าเชิญค่ะสู้ต่อตามต่อ
หนึ่งท่านค่ะ
bid ต่อราคาได้ 720,000 บาท 720,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
720,000 บาทนับสอง
นับสอง
720,000 บาทราคาที่หน้าลานได้มากกว่าแข่งขันราคาได้ 720,000 บาทราคาหน้าลานประมูลค่ะ นับ สามขายค่ะ
720,000 บาทหน้าร้านได้ไปชาย wristband ป้ายหมายเลข1523 1523 ประมูลได้ไป 720,000 บาท ยินดีกับหน้าร้านด้วยนะคะ ลำดับ